สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะสำหรับชาวราศีธนูจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 21 ธันวาคมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนี้เนาะ เปิดมาได้ไพ่7เหรียญเลยนะคะ ก็ไพ่7เหรียญเป็นไพ่ที่บอกเรื่องของความอดทนอดกลั้นไม่ใช่อดทนอดกลั้นตัวเอง เป็นไพ่ที่บอกเรื่องของความพยายามด้วยนะ อันนี้เป็นจุดที่โดดเด่นมากนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีธนูท่านใดก็ตามนะ ที่แบบโอ้ย ลำบากตากตามมาเหลือเกินมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคุณจะได้รับรางวัลของความขยันความอดทนนะ คุณจะได้รับมันนะจ๊ะ ได้ไพ่ The Hierophant มาอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีบางจุดนะ สมมติว่าเวลาที่เราพยายามทำสิ่งใดก็ตาม เวลาที่เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่สำเร็จสักทีทำไมมันถึงไม่ได้ บางครั้งนั่นอาจจะแปลว่าคุณอาจจะไม่มีความรู้พอนะคะสำหรับเรื่องนั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่บอกให้คุณได้รู้ว่าบางครั้งเราเองก็ต้องรู้จักที่จะเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมให้มันมากขึ้นกว่าเดิม อาจจะเป็นการศึกษาแบบเจาะลึกนะ เจาะลึก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมีไพ่ support มาคอยดูด้วย มาคอยช่วยเราด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะเน้นในเรื่องของการแบบศึกษา ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราพยายามหรือแนวทางที่เราพยายามทำเนี่ยมันยังไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ดั่งใจนึก เรียนรู้เพิ่มเติมจ้ะ โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนอีกอันนึงนะคะ อีกความหมายนึงใช่7เหรียญคือเป็นการลงทุนในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานก็คือระยะยาว การเริ่มต้นธุรกิจก็มองในอนาคตอะตัวเอง เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณทำธุรกิจนั่นแปลว่าอะไร มันยังไม่ได้ผลนะตอนนี้ไง มันต้องอาศัยระยะเวลากว่าจะพิสูจน์ กว่าจะสำเร็จอะไรเงี้ย มันจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ ก็เลยเชื่อมโยงไง สมมติการลงทุนเนี่ย ถ้าเราลงทุนในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเราไม่รู้อะ เราก็ต้องเรียนนะจ๊ะ มีคนคอยช่วยอยู่นะจ๊ะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะ เพราะฉะนั้นคือไพ่ The Wheel เป็นไพ่ที่โชคดี ลัคกี้นะคะ เป็นไพ่ที่บอกในเรื่องของความโชคดีนะ เป็นเรื่องของโอกาสนะ แต่เวลาไปไพ่โอกาสมันตามมา5เหรียญมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ <laughs> มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคแหละ อาจจะหมายถึงว่ามันอาจจะมีบ้างในเรื่องของโชคช่วยนู่นนี่นั่นนะ แต่มันอาจจะไม่เยอะนึกออกปะเวลาถ้ามองในเรื่องของการหวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคอ่ะอาจจะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองจะเป็นเขาเรียกอะไรจะมีดวงในลักษณะว่าต้องไต่เต้าด้วยตัวเองมากกว่านะคือความสำเร็จจะมาจากความพยายามเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันต้องพยายามอย่าไปหวังกับโชคชะตาให้มันมากนักมันไม่ได้นะคะมันลำบากเนี่ยนะคะอย่าไปหวังกับโชคเลยอย่าเลยนะคะเอาเป็นว่าค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยดีกว่าค่อยๆไต่เต้าไปทีละเล็กทีละน้อยนะทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นทีละ step นะก็ได้ไพ่ The Star เข้ามาด้วยเพราะนั้นก็ยังดีอ่ะนะมันแปลว่าเป็นความหวังอ่ะแสดงว่าคุณเองเป็นคนที่มี passion สูงมากนะสูงมากอะไรประมาณนั้นประมาณว่าฉันไม่ได้หวังความสำเร็จแค่เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ต้องการ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันจะเป็นไปในลักษณะนั้นนะเพราะฉะนั้นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันต้องใช้เวลานะตัวเองนะต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนและมานะต้องผ่านความยากลำบากนะคะต้องแบบพยายามที่จะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่แล้วให้มันทันยุคทันสมัยเพราะนั้นไพ่มันจะส่งเสริมไปในลักษณะนั้นสำหรับชาวราศีธนูเรื่องของการงานการเงินเหนื่อย เหนื่อยนะเหนื่อยมากนะกว่าจะสำเร็จแต่ไม่ได้แปลว่าไม่สำเร็จนะยิ่งมีอุปสรรคคือมันแปลกตรงไหนรู้ป่ะมันแปลกตรงว่ายิ่งคุณมีอุปสรรคมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งมีความพยายามมากเท่านั้นมันก็ดีนะ <laughs> ดีไงเพราะบางคนนี่แบบเจออุปสรรคนิดอะไรหน่อยแล้วกูไม่เอาละงอแงงองแงงไม่อยากจะทำละนึกออกป่ะแต่ไม่ใช่สำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะเหมือนกับว่าคุณกระหายอ่ะคือคุณต้องการความสำเร็จอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่ามันมีความอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นเยอะมากเหมือนมีแรงผลักดันมีแรงบันดาลใจค่อนข้างสูงในช่วงนี้นะคะอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคุณก็เอาไม่เอาละกูไม่หวังไปกับดวงละนะก็คือนะไม่ต้องไปรอโชคชะตาไม่ต้องอะไรเลยนะคะสร้างมันขึ้นมาจากตัวเองนะคะตัวนี้เป็นตัวบอกว่าคุณเริ่มต้นจากศูนย์น่ะเริ่มต้นจากติดลบด้วยซ้ำไปนะไอ้5เหรียญเนี่ยนะคะติดลบด้วยซ้ำนะคะโอกาสแทบจะไม่มีเลยความสำเร็จหาไม่เจอเลยนะแต่คุณเป็นคนที่มี passion อ่ะมี passion มีแรงบันดาลใจที่เยอะนะมีแรงผลักดันที่อยากจะประสบความสำเร็จตรงนี้ต่างหากที่เป็นจุดที่ทำให้คนเราจะประสบความสำเร็จก็เพราะตรงนี้แหละตัวเองนะคุณต้องมี passion ก่อนคุณต้องมีความหวังก่อนคุณจะมีความทะเยอทะยานตามมานะคะเนี่ยความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยสองอันเนี้ยดีงามนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการงานการเงินไม่มีปัญหาสำหรับชาวราศีธนูนะถ้าคุณมีขนาดนี้นะคือถ้ามีแรงบันดาลใจขนาดนั้นพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคขนาดนั้นรู้ด้วยว่าเหนื่อยแน่หนักแน่นะมันไม่ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นคือรู้ตัวเองดีตลอดรู้ว่าเป้าหมายตัวเองตรงไหนดีเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรทำเลยค่ะณช่วงนี้นะคะทำอะไรทำไปเลยนะล้มแล้วก็ลุกแค่นั้นเองไม่เห็นจะยากใช่ไหมผิดเป็นครูไงเรารู้แล้วว่าอะไรที่เราพลาดแล้วก็เปลี่ยนมันนะตัว6ดาบเนี่ย เป็นตัวที่บอกให้รู้จัก move on อ่ะมันเป็นแรงผลักให้ไปข้างหน้านึกออกไหมคะไปข้างหน้าแล้วทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังนั่นแปลว่าอะไรอะไรความผิดหวังความล้มเหลวอะไรก็ตามที่มันผ่านมาเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจค่ะคุณไม่ต้องมองค่ะคุณไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยไปอย่างเดียวเลยแล้วเอาพวกนั้นอ่ะมาเป็นเขาเรียกอะไรผิดเป็นครูอ่ะเอาความผิดพลาดของตัวเองนั่นแหละนะคะมาเป็นบทเรียนแล้วทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันจะทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นแน่นอนว่ามันไม่ได้มาง่ายๆหรอกมันต้องอาศัยแบบ ความตั้งใจจริงๆนะมันถึงจะได้ซึ่งคุณก็จะได้มันนะถ้าคุณมีมากพอมันก็จะสำเร็จความสำเร็จก็รออยู่ข้างหน้านั่นเองนะจ๊ะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีธนูนะจ๊ะสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ก็เช่นเดียวกันนะคุณมีโอกาสที่ได้งานใหม่มันเหมือนเป็นแรงผลักดันอ่ะคือเอาง่ายๆนะถ้าจะพูดให้ถูกตรงๆเลยง่ายๆเหมือนกับว่าชีวิตคนเราแม่งมันไม่มีอะไรที่จะต่ำไปกว่านี้อีกแล้วไงคือคุณเหมือนกับว่าคุณอยู่ในภาวะที่ต่ำสุดๆอ่ะตกต่ำขั้นสุดแล้วอ่ะหรือประเภทแบบโอ้โหไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตไงเหลือเพียงแค่ความหวังกับความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างมันขึ้นมาใหม่ สร้างมาอย่างที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยความพยายามนี่แหละเป็นจุดที่สำคัญ ถ้าเกิดใครนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยู่ในภาวะย่ำแย่มากชีวิตมันแย่จนไม่รู้จะแย่ไงแล้วเนี่ยขอให้คุณนึกเอาไว้เสมอนะคะคุณยังมีความหวังอยู่ตลอดนะคะ ต้องพยายามมองหามันให้เจอนะมันมีคุณทางแก้ปัญหาน่ะในชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองนั่นแหละ ที่จะเป็นคนที่แบบ ลุกขึ้นมา เราต้องลุกขึ้นมา เราต้องลุกขึ้นยืนให้ได้ด้วยตัวของตัวเองนะ เราต้องหาทางออกให้ได้นะคะ ถ้าเราไม่รู้ตรงเนี้ยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาส แต่บางคนก็ไม่มีโอกาส คุณก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่าแต่ละคนมีพื้นฐานครอบครัวที่แตกต่างกัน บางคนมาในครอบครัวที่ดีอ่ะล้มบนฟูกก็ไม่อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีตรงนั้น บางทีการขนขวาย การดิ้นรนเนี่ยมันต้องมากกว่าคนอื่นนะคะ ความรู้มีเยอะแยะบอกเลยนะคะในอินเทอร์เน็ตตราบใดที่คุณมีเงินเติมเน็ตนะคะ <laughs> คุณมีเงินเติมเน็ตอ่ะอินเทอร์เน็ตใช้ฟรีก็มีอ่ะ Wi-Fi ฟรีมันก็มีเยอะแยะไปนึกออกไหมตรงนั้นอ่ะมันคือความรู้แหล่งความรู้ที่แบบ unlimit อ่ะที่คุณสามารถที่ไปหามันได้ เพราะนั้นคุณต้องใช้เวลาของคุณให้มันมีค่ามากที่สุด ตรงนั้นแหละที่จะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณเองนะคะที่ทำให้คุณรู้ว่าแนวทางต่อไปในชีวิตของเราจะทำยังไงต่อไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ต้องถึงเวลาที่เราต้องลุกขึ้นมาแล้วนะจ๊ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะลุกขึ้นมานะอย่ามองแต่แบบโอ้โหอย่ามองถึงแต่แบบสิ่งที่มันแย่ๆนะเราต้องแบบมองแต่สิ่งที่ดีๆนะมองถึงอนาคตที่ดีที่สดใสนะเราต้องมีความหวังอะถ้าเกิดว่าตัวเราเองยังไม่มีความหวังแล้วโอ้โหชีวิตมันไปไหนไม่ได้นะตัวเองนะถ้าเกิดเราไม่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะไม่มีแรงผลักดันที่เกิดขึ้นภายในใจตัวเองนะความสำเร็จมันไม่มีทางเกิดต้องพูดอย่างนี้ดีกว่ามันไม่มีทางได้เลยนะคะก็ฝากเอาไว้สำหรับชาวราศีธนูนะคะจริงๆแล้วก็คือแบบอยากจะเน้นย้ำตรงนี้เพราะไพ่มันบอกให้รู้ว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองไงไม่มีใครเปลี่ยนเราได้นอกจากตัวเราเองนะคะต่อให้เราต้องเจออะไรแบบชีวิตชะตาชีวิตมันพลิกผันยังไงก็ตามนะคะคือนั่นมันก็คือสิ่งที่เป็นตัวบอกให้เราได้รู้อย่างเงี้ยมันคือเราทำพลาดอะถ้าเราไม่พลาดมันก็คงไม่เป็นแบบนี้สถานการณ์เราคงไม่เป็นแบบนี้แต่ในเมื่อมันพลาดไปแล้วเราแก้ไขอะไรไม่ได้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องมุ่งหน้าต่อไปต้องเดินหน้าต่อนะคะสำหรับชีวิตนะตราบใดที่ยังไม่หมดลมหายใจต้องสู้ต่อนะจ๊ะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับชาวราศีธนูทุกๆท่านนะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีธนูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ